สรุปข่าวฟุตบอลต่างประเทศประจำวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เริ่มต้นกันที่สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประกาศเซ็นสัญญากับโจชัว เซิร์กซี นักเตะดาวรุ่งจากเนเธอร์แลนด์ ในดีลมูลค่า สามสิบหกจุดห้า ล้านปอนด์ นับเป็นการเสริมทัพครั้งแรกของปีศาจแดงในฤดูร้อนนี้ เซิร์กซีตกลงเซ็นสัญญา ห้า ปี พร้อมตัวเลือกขยายสัญญาอีก สิบสอง เดือน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยอมจ่ายค่าตัวมากกว่าค่าฉีกสัญญาเดิม เพื่อกระจายค่าธรรมเนียมในระยะเวลา สาม ปี นักเตะวัย ยี่สิบสาม ปีรายนี้ ได้พาสโมสรโบโลญญาผ่านเข้าไปเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลที่ผ่านมา จึงสร้างชื่อให้เขาเป็นที่รู้จักในเซเรียอา เซิร์กซีทำไป สิบสอง ประตูจาก สามสิบเจ็ด นัด และเป็นส่วนหนึ่งของทีมชาติเนเธอร์แลนด์ที่ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศยูโร สองพันยี่สิบสี่ ทางด้านเอริกเทนฮาร์ดผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้โน้มน้าวให้เซิร์กซีตัดสินใจย้ายมาเล่นที่โอลด์แทฟฟอร์ด โดยเซิร์กซีพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่และพัฒนาฝีเท้าเพื่อคว้าชัยชนะให้กับทีม ก่อนจะไปรับชมข่าวต่อไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe Channel Baanfootball เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ไปต่อกันที่ข่าวของชิโร่ อิมโมบิเล่ กองหน้าตัวเก่งของลาซิโอ ได้ย้ายไปร่วมทีมเบซิกตัสด้วยสัญญา สอง ปี รับค่าตอบแทน หก ล้านยูโรต่อฤดูกาล การย้ายทีมครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากที่อิมโมบิเล่ทำประตูสูงสุดให้กับลาซิโอมากถึง สองร้อยเจ็ด ประตูใน สามร้อยสี่สิบ นัด โดยเขายังถือครองสถิติร่วมสำหรับการทำประตูของลีกเซเรียอาภายในฤดูกาลเดียว อยู่ที่ สามสิบหก ประตูในปี สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ แต่ฤดูกาลที่ผ่านมา อิมโมบิเล่ทำได้เพียง เจ็ด ประตูในลีก ทำให้เขาสูญเสียตำแหน่งตัวจริง และไม่ติดทีมชาติอิตาลีในชุดลุยศึกฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ ภารกิจของอิมโมบิเล่ในสโมสรเบซิกตัสคือการฟื้นฟูแนวรุกของทีม ซึ่งจบอันดับที่ หก ในฤดูกาลที่ผ่านมา ห่างจากแชมป์อย่างกาลาตาซาราย และรองแชมป์อย่างเฟเนบาเช่มากกว่า สี่สิบ คะแนน อิมโมบิเล่จะต้องนำประสบการณ์และทักษะการทำประตูมาช่วยเสริมทีมในการกลับมาสู่ความยิ่งใหญ่อีกครั้ง ส่วนทางด้านเซคิโอ โกเมส นักเตะฟูลแบ็กชาวสเปน ย้ายจากแมนเชสเตอร์ซิตี้กลับสู่ลาลีกาโดยเซ็นสัญญายาว หก ปี กับสโมสรเรอัลโซเซียดาดจนถึงมิถุนายนปี สองพันสามสิบ การย้ายทีมครั้งนี้ถือเป็นการหวนกลับบ้านของเซคิโอ หลังจากเคยเล่นให้กับสโมสรโบรุสเซียดอร์ทมุนด์และสโมสรอันเดอร์เลชรวมถึงการถูกยืมตัวไปสโมสรฮูเอสกา เขายังเคยเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นเวลา สอง ฤดูกาล เซคิโอ โกเมส แสดงความตื่นเต้นและความพร้อมที่จะทำงานหนักเพื่อช่วยทีมในการบรรลุเป้าหมาย เขาได้กล่าวชื่นชมวิธีการเล่นของเรอัลโซเซียดาดและผู้จัดการทีมอย่างอิมาโนน การได้สวมเสื้อหมายเลข ยี่สิบเอ็ด ของดาวิดซินวา ขณะอยู่ที่สโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ถือเป็นแรงบันดาลใจในการพัฒนาตนเอง โกเมสจะมีบทบาทสำคัญในทีมเรอัลโซเซียดาดในการช่วยพัฒนาทีมให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นในอนาคต ปิดท้ายกันที่โรดี้กองกลางตัวสำคัญของทัพกระทิงดุ ได้รับรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมยูโร สองพั พันยี่สิบสี่ หลังช่วยทีมชาติสเปนคว้าแชมป์ด้วยการเฉือนชนะอังกฤษ สอง ประตูต่อหนึ่ง ในนัดชิงชนะเลิศที่กรุงเบอร์ลิน โรดี้ต้องถูกเปลี่ยนตัวออกในครึ่งหลัง เพราะได้รับบาดเจ็บที่หัวเข่า แต่เขายังคงได้รับรางวัล เนื่องจากผลงานที่ยอดเยี่ยมตลอดทัวร์นาเมนต์ โดยโรดี้ยิงไป หนึ่ง ประตู ในเกมที่สเปนถล่มจอร์เจีย สี่ ประตูต่อหนึ่ง ในรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย โค้ชหลุยส์เดลาฟูเอนเต้ ยกย่องโรดี้ว่าเป็น Perfect Computer หรือคอมพิวเตอร์ที่สมบูรณ์แบบ ทั้งในการผ่านบอลและการอ่านเกม ซึ่งมีความสำคัญในการพาทีมเอาชนะคู่แข่งเพื่อคว้าแชมป์ โดยโรดี้มีสถิติแพ้เพียงครั้งเดียวใน แปดสิบ เกมหลังสุดของทุกการแข่งขัน ทั้งในระดับสโมสรและทีมชาติ เขาได้คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เอฟ เอ คัพ และเนชั่นลีกกับทีมชาติสเปน รายงานผลฟุตบอลรายวัน ครบถ้วนทั้งไทยและเทศก่อนใครได้ง่ายๆ แค่กดไลค์ กด Subscribe Channel Baanfootball เพียงเท่านี้ก็จะไม่พลาดทุกการอัปเดตในวงการลูกหนังทั่วโลกแล้วครับ